มากับผมมาบอกแล้ว
โอ้โหกล่องแม่งยังเสียว
โอ้กล่องแม่งโคตรดีจอร์ดี้ได้ปะเนี่ย
เฮ้ยขอฟินิกดิ
จอร์ดี้ได้3ดาบจอร์ดี้ได้3ดาบ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
จอร์ดี้3 ดาบ
ありったけの夢をかき集め、探し物探しに行くのさ。ワンピース。
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำเลยครับผมร้านคิตตันช็อปเลยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy นะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
ใช่วันนี้แม่งอากาศแจ่มใสมากๆเลยอยากล่าเจ้าเลตอนวันหยุด
เฮ้ยลาดได้ตอนวันหยุดเหรอ
ใช่
ว่างเหรอ
ว่างจะจัดเลยงานไม่ทำการบ้านไม่ต้องส่งไม่ต้องทำกันแล้วครับผมติดศูนย์ติดรอ
งานไม่ทำเหรอ
ถือว่าดีดูรอยยิ้มกูสิ ยิ้มแฉ่งเลย
รอรอนี่หมายถึงเรียนเก่งหรือเปล่า
อ๋อรอเรียนเก่ง
อืม
กูว่ามึงไปศึกษาใหม่นะพึก
เอาไม่ใช่เหรอ อุ้ย
โอเคครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลยเกเรอ้นพูดเล่นนะครับผมเกเรพึก
อุ้ย
อยู่ไหนเนี่ยเกเรพึก
อยู่นี่ไงกำลังไปหาแล้วจ้ะที่รัก
ไหนวะ อะไรนะ
เออฮะ
ที่รักโอ้โห
อะไรนะ
ออกจากปากมึงเลยอ่ะ
รักกับเพื่อนเนี่ยรักกับเพื่อน
โอเค เอาล่ะในวันนี้นะครับผมเราทำการมาเขาเรียกว่าแบกนะครับผมนะจอร์ดี้ด้วยนะครับเจอจอร์ดี้ด้วยเนาะวันนี้แล้วก็จะมีนะไอ้พึกนะเป็นตัวหลักในวันนี้เนี่ยนะครับผมจอร์ดี้จะอยู่หลังคลิปเลยแต่ว่าคลิปผมจะลงหลังพี่ซินนะเพราะว่าพี่ซินเนี่ยเมื่อวานเขาลงไปแล้วนะครับผมที่เขาเจอ3ดาบก็คือคลิปนี้แหละนะครับกู
ใช่
spoil หน้าคลิปเลยละกันเดี๋ยวจะเป็นไงนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์ด้วยละกันวันนี้แบกจอร์ดี้แล้วก็ไอ้พึกนะครับผมคุณผู้ชมคือผมเนี่ยคาดเดาแบบ 100% ถามไอ้พึกเองใช่พึก
ใช่
ว่าจะได้กล่องทอง
แบบกล่องดีมาก
ก็ได้จริงนะครับผมแล้วก็จริงๆเนี่ยนึกว่าจะเกลือแล้วนะครับเพราะว่าไปดูกันในคลิป <laughs> โอเคนะคลิปนี้
<laughs> แม่งกล่องดำทุก
ขอสักว่าเอ้ยอย่าพูดดิ
กล่องขอโทษ
โอเคคลิปนี้เนี่ยขอสักประมาณ 1,500 ไลค์แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมครับใครพร้อมแล้วเนี่ยก็ let's go ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมมาห่ำดาวห่ำเมนทุกคนไปลุย
อุ้ย
เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมตอนนี้เนี่ยผมทำการมุ่งหน้าไปที่เกาะนั่นเองนะครับผมตัวแรกเกิดแล้วนี่เลยไอ้พึกเข้ามาไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค
อีกแล้วไม่เคยเข้าได้เลย
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแบกเพื่อนเขาเรียกแบกเพื่อนหาเลยนะ หาเคียวกับ 3ดาบ
หาเกลียว
คุณผู้ชมผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ยส่วนมากคนที่เจออ่ะจะเจอเป็นเคียวเว้ยพึก สามดาบอ่ะ
ใช่เหรอ
มันสามดาบมัน drop ยากผมไม่รู้อะแต่ว่าตั้งแต่อัปเดตใหม่เนี่ยคุณเจอแต่คนได้เคียวได้เคียวได้เคียวหมดเลย สามดาบนี่ใครได้บอกผมด้วยนะผมกลัวจอร์ดี้ไม่ได้มากๆเลยโอเคนะครับผมตอนนี้คือแบบว่าคิดถึงจอร์ดี้มากแต่ว่าจอร์ดี้เขาก็แบบว่า
<laughs>
นะ เขาน่าจะลืมเราไปแล้วอะนะคุณผู้ชมไม่เป็นไรช่างเขาเหอะปล่อยเขาเจอคนที่ดีกว่าผมแล้วกันโอเคครับผมหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ใกล้ถึงเกาะละ มาเดี๋ยวเราทำการตัดไปก่อนเนาะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปลุยวันนี้เนี่ยเราน่าจะฆ่าประมาณ4ตัวพอนะครับไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมมาลุยไอ้พึกเข้าเซิร์ฟมาได้นะพึกมึงตัวไหนนะ
เออ
ผลแสงใช่ไหม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เป็นแสงเป็นแสง
ผลแสงนะครับไอ้พึกมาละนะครับผมนี่ถ้ามึงใกล้ตายบอกกูด้วยกูจะได้ฮิวให้มึง โอเค
ไปยิงไม่โดน
เจ้าเลงว่าสวยไหมสวยปะ
สวยสวยมันมี texture มันเพิ่มเออ
สวยขึ้นเนาะ texture ขึ้นนะครับผมก็สมจริงขึ้นนะครับก็ถือว่า King Legacy เนี่ยอัปเดตได้ค่อนข้างจะดีนะครับผมแต่ยังมีคนที่ เกลียด <laughs> King Legacy อยู่นะครับคุณผู้ชมเพราะว่า
ใช่
ผมเห็นในกลุ่มเยอะแยะมากมายนะครับเขียนว่า มึงเป็นเหี้ยอะไรวะแล้วคือแบบเจอเจ้าเลแล้วเงี้ยแล้วก็แบบรีอ่ะอยู่ก็รีเซิร์ฟอ่ะ มึงคิดว่าไงอ่ะ บางคนตีบิ๊กบัมอยู่อ่ะใกล้ตายนิดเดียวแล้วก็รีเซิร์ฟ
<laughs> รีเซิร์ฟมากเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย เป็นผมนี่เศร้ามากนะคุณผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้พึกจะได้หรือเปล่านะครับคลิปนี้เดี๋ยวแบกเพื่อนคลิปนี้เสร็จเนาะเดี๋ยวเราไปแบก
โดนได้ไปแกล้ง
FC นะครับหาของให้ FC เนาะเพราะว่าผมจะทำซีรีส์ใหม่แต่อันเนี้ยแบกเพื่อนก่อนละกันนะครับผม ไอ้พึกนี่ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมแต่ก็
ได้
มันมาโลกใหม่ได้ละตอนนี้เวลเท่าไหร่ละตันแล้วมั้งตันแล้วใช่ปะ
ฟาร์ม ตันละตันละตันละตันในเมื่อวานละ
ตันแล้วนะครับผม มันเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมคุณผู้ชมโอ้ฮิวก่อนเอาดาวคุณผู้ชมครับผมมันใกล้ตายแล้วเนาะนิดเดียวครับผมเนี่ย อีกประมาณ1 ล้านไอ้พึก <laughs> เสยมันซะ ไอ้พึกใช้ผลจริงๆนะกูไม่แนะนำเลยมึงใช้ไอ้ผลนั่นน่ะไม่แนะนำเลยอ่ะ
อ๋อจมน้ำจมน้ำ
มึงจะตายไหมเนี่ยเดี๋ยวกูจะฮิวให้
อ๋อก็ ฮิวได้ฮิวได้กูฮิวได้อยู่เอามา
ไม่กูจะได้ฮิวให้มึงไงมึงกด skill ค้างไว้
ฮิว มา
มึง skill มึงอยากเข้าไปในเกาะ
อ๋อกด skill ค้างเก็ตละเก็ตละเก็ตละ
มึงอยากไม่เว้ยพึกถ้ามึงอยู่ตรงเกาะมึงจะโดนเว้ยมึงจะโดนฉีดนะเว้ย กดค้าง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 
อ่ะฮิวหน่อยหน่อย
กดค้างดิ อ่ะได้ยัง
โอเคเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมการฮิวให้เพื่อนเนาะโอเค ตัวแรกครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าได้ผลได้กล่องอะไรเนาะได้ผล <laughs> ได้ผลอะไรด้วยต้องลุ้นด้วยต้องลุ้นด้วยเผื่อได้ผลแดงตอนนี้เขามีขายกันนะคุณผู้ชมครับผลอะไรเงี้ยเนาะพึ่งเนาะในกลุ่ม
ที่ผล ใช่
มีขายกันนะครับ
มีขายในเฟซอะไรอยู่
มีขายในเฟซอะไรอย่างงี้อยู่ใครก็ไปดูได้แต่ผมถามว่าคุ้มไหมส่วนตัวผมคิดว่าไม่คุ้มนะถ้าเกิดว่าใครเวลเยอะแล้วแนะนำมาตีเจ้าทะเลเดี๋ยวเองก็ได้เองนะครับผมผลดีๆอ่ะ แต่ก็แล้วแต่ดวงแต่ใครรีบก็ไปซื้อได้นะครับในเฟซในกลุ่มมีนะครับผมโอเคมา ดูสิ กล่องอะไร โอ้โหพึก กล่องแรกของมึงกล่องนี้นะเพื่อนเฮ้ยแต่ว่ามีสิทธิ์ได้ของนะกูบอกก่อนได้3
โอ้
gem บางคนได้เคียวนะครับผมจากกล่องนี้ก็มีนะครับผมโอเคป่ะเดี๋ยวเราไป
กูได้ผลอะไรวะเนี่ย
ลุยนะครับกล่องต่อไปกันดีกว่าตัวต่อไปดีกว่า let's go เอาล่ะพึกเกิดแล้วนะตัวที่
เฮ้ย
2มาลุ้นกันเลยกล่องสีทองหรือกล่องสีแดงอ้าวงงไม่มีกล่องสีแดง
ไหนอะไปทางไหนอะ กล่องสีดำชัวร์เลยฮะ
ฮะกล่องกระจอกอะนะ
ฮะ
ตรงไปตรงนี้ครับผมมึงเป็นอะไร
ไม่เป็นไรไม่
โอเคมาเลยเมื่อคืนเป็นไงบ้างที่เราสระผมให้เองอ่ะ
อุ๊ย ไอ้ที่เราขัดร่องนมให้เธอนะอุ๊ย
อุ้ย อุ้ยลองนมแม่มึงอะอุ้ยขอโทษนะครับคุณผู้ชมอาจจะมีแบบว่า
เฮ้ย <laughs> เออ อะไร
คำคมหื่นกามไปขออภัยด้วยเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมก็เกาะเกิดอยู่ตรงนู้นเนาะหลังนู่นเห็นปะ มึงใช้อะไรเนี่ยผลอะไร
ไหนอะ บนแสงบนแสงเหมือนเดิม
โอ้ผลแสงอีกแล้วโอเค
เชิญตีไปแล้วเชิญตีไปแล้วอันนี้ตีใหญ่
เอาที่ใหญ่ไหมอ่ะแป๊บนึง เชิญใหม่เชิญใหม่อีกรอบ โอเคปะอันนี้ตีใหญ่นะครับเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยจะได้กล่องอะไรเนาะ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมการแบกเพื่อนหรือแบก FC ก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมครับผมก็บอกเลยว่า3ดาบหายากแต่ผมคิดว่าเคียวอ่ะแรงสุดแล้ว
หาง่าย
มัน drop ง่ายแต่มันแรงสุดแล้วเนาะเฮ้ย
ใช่เขาบอกว่าหายากกว่าสามดาบสามเท่า
ใช่ <laughs> แต่ช่วงนี้มันอัปเดตใหม่ไงมันเลยแบบว่าได้เคียวง่ายกว่านะครับผมคุณผู้ชมเลยประมาณนั้นแหละ เอาล่ะป่ะเดี๋ยวเราทำการตัดไปตอนที่ผมเนี่ยอยู่ตรงเกาะเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม ไอ้เพิกดูสี โอ้โห
<laughs> สีเขียว
สีเขียวคุณผู้ชม โอ้โหสีเขียว แต่เราแบบว่าพูดไม่ได้เนาะพึกเนาะว่าสีเขียวมันกระจอกหรือยังไงนะครับ มันอยู่ที่ฝีมือ
มันมีผลด้วยเหรอสีอะ
มันไม่รู้ว่ะแต่ส่วนมากมันก็ไม่เกี่ยวแหละ แต่พวกสีแบบแปลกๆอะไรเงี้ยจะ drop กล่องดีนะเพราะว่าตอนนั้นกูเจอสีสักอย่างแล้วก็เกาะ drop กล่องแดงเฉยเลย งงมาก
สีเรนโบว์
สี rainbow มันไม่มีหรอกครับ โอเคคุณผู้ชมส่วนมากก็เขานิยมใช้คือพวกมังกรนะครับผมแล้วก็อะไรอ่ะผลแสง
ผลแสงอะ
ฟีนิกซ์นะครับประมาณนี้
อ้าว ฟินิกฟินิก
มังกรเนี่ย damage ก็ถือว่าแรงนะไม่ใช่แบบกระจอกนะคุณผู้ชม เพราะว่าผมเอาไปลงดันมันก็มันแรงอยู่นะ ไม่ได้แบบ damage กระจอกงอกง่อยนะครับผม
แต่สู้ผลสั่นตื่นไม่ได้
ใช่
อันนั้นดีกว่า
ซันตื่นนี่คือแบบเวอร์นะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าผมได้เดี๋ยวจะลองเอาผลสั่นตื่นมาบวกกับเจ้าทะเลดูนะครับ หรือว่าทำดีวะไปยืมรหัสน้องเขามาเล่นก่อน คอมเมนต์นะคุณผู้ชมใครอยากดูสั่นตื่นเวียดกับเจ้าทะเลนะครับว่ะกูทำดีกว่าไหมพึก คลิปหน้าไหมคลิปหน้าแล้วกัน
เอาดิ
คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมครับผมก็เจอกันนะครับคลิปนี้เราตี4ตัวนะครับผมเพราะว่าพาไอ้พึกมาตีแค่4ตัวพอนะครับ ไอ้พึกก็เป็นผู้เล่นใหม่นะไม่ได้แบบว่าเก่าอะไรอย่างนี้นะ เพิ่ง
เพิ่งกลับมาเล่นเพิ่งกลับมาเล่น
กลับมาเล่นนะครับผมก็เป็นผู้เล่นใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าไอ้พึกมันจะได้กล่องอะไรบ้างนะครับมึงเพิ่งตีไปกี่ตัวเนี่ยตั้งแต่เล่นเกมมา
เนี่ยตัวที่10แล้วมั้ง
ตัวที่10 แล้วใช่ไหม
ตีน้อย
ตีน้อย เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเกมพวกนี้หรอก ส่วนมากเดี๋ยวว่าไปเล่น Valorant ละ
ตีอย่างอื่นมากกว่า
ชิวๆตีอะไรอ่ะ ตีตูดเหรอ เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่ดิโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมทำการตัดไปตอนที่มันใกล้ตายกันดีกว่านะครับผมคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันนานเนาะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับมันใกล้ตายแล้วนิดเดียวเฮ้ย
ตายไอ้เหี้ย
มึงตายเหรอ
เออ
กระจอกจังวะ
จะทันไหมวะเนี่ย
ไม่น่าทันแล้วนะเพื่อนนะ โอเคเรียบร้อยมาเลย วุ๊บ โอเค กล่องอะไรวะเนี่ยโอ้กล่องธรรมดาเลยพึก
โอเค ผมไม่ต้องเอาละ
โอ้ชิบหายแล้วโอเคคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราไปลุยตัวต่อไปกันดีกว่านะครับตัวที่3ตัวที่3เกิดแล้วไอ้พึกอยู่ไหนเนี่ยไปแล้วเหรอ
ไปยัง
ยังเหรอ
ลองจะบินไปอยู่
โอเค <laughs> บินไปอย่างช้าๆเฮ้ยอันนี้เกิดอยู่หลังเกาะนะเนี่ย
ใช่บินไป หลังเกาะเค้กเลย
ใช่ เป็นอะไรที่ดีเนาะเร็วดี
ใช่ใช่
เพราะเรา AFK ตอนนั้นนะเพราะว่าคือว่าช่วงนี้เนี่ยมีคนจะดักฆ่าผมตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ก็โดนผมตบไปกระจอก
เร็วมาก <laughs>
<coughs> อย่าเพิ่ง dislike ใจเย็นผมแค่พูดเล่น เบาๆหน่อยไอ้กันไปแล้วเหรอ
เออ ไอกันคิดถึงไงก็เลยมาแป๊บเดียว
นี่ไง อ๋อไว้รุ่นบ็อกซี่ไง
ประมาณ 10 วิฮะ
เข้ามาทักทายแล้วก็โดนด่าแล้วก็ เงินละพี่ ไปแล้ว โอ้ยมีคนใช้ผลสั่นด้วยว่ะ อู้
โอสั้นตื่นด้วย
สีน้ำเงิน เฮ้ยถือว่าเกาะไม่อยู่ใกล้นะพึกไม่ได้ไกลมากนะใกล้แบบใกล้เวอร์อะคุณผู้ชมถือว่าดีเลยแหละเราตายเสร็จแล้วก็มานะผม
ใช่
easy ตัวนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ตัดนะครับอาจจะพูดคุยกับไอ้พึกนะ มึงคิดว่าอัปเดตหน้ามันจะเวอร์ไหมกูว่าน่าจะเวอร์ว่ะ
เออ
น่าจะอัปเดตตอนช่วงคริสต์มาสหรือฮาโลวีน
ก็
ฮาโลวีนตุลาใช่ปะ
ถ้ามาช่วงแบบเดือนธันวาเออ
เฮ้ยธันวาหรือตอนนี้เดือนอะไรวะ เดือนอะไรละ เดือนตุลาเพิ่งตุลานี่ว่ะนี่แหละเดือนฮาโลวีน
ตุลามั้ง
น่าใช่นะ โอเค
น่าจะมีดาบฮาโลวีนหรือเปล่านะอาจจะเป็นเคียวก็ได้นะ
ใช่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 เขาบอกอยู่ว่าจะมีแน่นอนอะไรอย่างนี้ ก็ต้องมาลุ้นกันเลยนะ อาจจะเปลี่ยนธีมกลายเป็นคริสต์มาสไม่ใช่ดิฮาโลวีน
คิดได้
น่าจะอัปเดตตอนช่วงฮาโลวีนแหละกูคิดอย่างนั้นนะ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่า Blox Fruits จับหรือเปล่าต้องลุ้นด้วย
เอาละ
ช่วงนี้แม่งแข่งกันอัปเดตเยอะมากเนาะ
อืมแล้วมีอะไรใหม่ๆอ่ะถึงจะทันหน่อยนะแล้วใครไปเปิดโปรตรงนั้นวะน่ะ
แต่กูว่าส่ง ใช่เหรอ
เปิดให้สังเกตดูดิเออมีคนสิงเจ้าทะเลอ่ะ
ไหนวะ เออว่ะใช่เหรอเฮ้ย ใช่ไม่ใช่พึกไหน
ใช่ไอคนที่ถือดาบนะไอดาบเขียวนะเห็นไหมน่ะ
อ๋อที่มันอยู่ข้างนอกนะ
เฮ้ยไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ได้สิง
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กูก็งงเลยอ่ะ <laughs>
เออ
สิงในตัวเจ้าทะเลเฮ้ยแต่เลือดลดเร็วมาก อาจจะมีของแถวๆนี้นะพึก ไม่รู้สินะคุณผู้ชม
<laughs> จริงจริง
แต่ก็แป๊บเดียวแหละแป๊บเดียวแป๊บเดียว ใครใช้ผลมังกรตีก็บอกผมด้วยนะผมใช้อยู่ถือว่าดีนะผลมังกรอะ
อืม
แนะนำบางคนที่แบบอยากแบบตีเจ้าอะไรเงี้ยเนาะ ใช้ผลมังกรก็ดีนะครับ แต่ใครงบน้อยก็ผมคิดว่าใช้ฟีนิกซ์ก็ได้แหละ ส่วนมากอะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอะไม่อะไรเลยนะ ใครเวลน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเกาะเขาดีกว่า คือเกาะยังไงนะครับขับเรือมาไม่ต้องโจมตีหรอกมึงนั่งโง่ๆเลย
แค่ไปเอากล่องก็พอแล้วมันได้กล่องหมดแล้ว
<laughs> แค่ไปเอากล่องใช่แค่ไปเอากล่องก็พอแล้วแล้วเราก็ได้แบบผลดีๆอะไรอย่างเงี้ยสมมุติเราได้เผลอแบบได้กล่องแรระดับแรก็คือกล่องสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็เข้าไปอาจจะได้ผลแรๆมาเช่นมังกรไม่ก็ฟีนิกซ์นะครับผมแต่ว่าโชคร้ายคือโดนัทนะครับผมคิดว่าผลโดนัทเนี่ยอาจจะกระจอกอยู่นะครับผมเพราะมันบินไม่ได้ไงส่วนมากพวกตีเจ้าเลนน่ะนิยมผลบินนะครับผมผลอะไรก็ได้ที่มันบินได้มันโกงเว้ย
ใช่
เพราะอันนี้มันเป็นน้ำไง
มันเคลื่อนที่มัน movement ดีอะ
มันเป็นน้ำด้วยคุณผู้ชมตรงเนี้ย โอเคขอฮิวเลือดก่อนประมาณนี้แหละคุณผู้ชม
เฮ้ยแต่โมจิก็ ขี่บนน้ำได้นี่เห็นอยู่
ก็ถือว่า ไม่มันโอ้ไอ้ห่าเอ้ยมันขี่มันก็ตายไม่ได้พึก
<laughs>
โอ้ไอ้นี้ไม่รู้เรื่องสอนเด็กไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ
เดี๋ยวอาจจะมีนะครับผมไปตีเลยนะเฮ้ยไปลงดันเนาะพึกเนาะ
ใช่
ผมจะเอาผลสั่นตื่นไปประมาณ2ตัวนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าผมจะได้เขาเรียกนะสร้อยใช่ไหม
สร้อยมีฮอกเออ
สร้อย มีฮอกนะครับผมยังไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปหน้าหรือเปล่าอีกน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับผมคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นลงวันอาทิตย์มั้งนะครับน่าจะเป็นวันอาทิตย์ นะครับผม มิกมัมนี้ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนนะ คลิปที่แล้วก็สุ่มผลปีศาจไปวันเสาร์นะครับผมเป็นไงบ้างคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเค ผมก็ยังไม่อัดเลยอะ <laughs> เอาง่ายเลยคลิปนี้จัดก่อนครับ <laughs> อาจจะพูดงงๆขออภัยด้วยคือเอาง่ายไอ้คลิปที่เราอัดตอนเนี้ย ผมยังไม่ได้อัดคลิปวันเสาร์เลยนะครับผมก็คือสุ่มผลปีศาจเดี๋ยวอัดคลิปเนี้ยเดี๋ยวตอนเย็นตอนดึกจะไปอัดนะครับผมฮะ
เฮ้ย เฮ้ยอ้น มีโปรของจริงว่ะ
ใช่เหรอ
มึงเปิดให้สังเกตดูดิเห็นป่ะคนที่สิงอันเนี้ยสิงเจ้าเลยของจริงเว้ย
อันนี้นะ
เออไอสตาร์ที่ไหนวะ
มันสิ่งเลย <laughs> แล้วสิ่งมันอยู่นิ่งเลยนะน่ะ
นิ่งเลย
สิ่งแล้วนอนนิ่งเลยนะน่ะไอ้พึก โอ้โหไอ้บ้า
เออ
ตัวนี้ตีทั้งหมดประมาณ3 นาที4 นาทีนะครับตัวนี้ ถือว่าเร็วนั่นแหละ
อันนี้คนลุมเยอะอยู่
ใช่ใช่เร็วอยู่ ใช้เคียวหน่อยดิ ใช้เคียวอุ้ยจะตายจะตายใจโอ้โหใช้เคียวไม่น่าใช้เลย โอ้กูตายว่ะ โอเคเรียบร้อย easy ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แน่
ปึ๊บปึ๊บ
อุ้ย
โอ้โหพึก ไอ้สัสโอ้โห แอดมินครับดูนะเมื่อกี้โซหายไปเลยเหรอเมื่อกี้วาร์ปก็เหรอ
โซโซ โซโซ โซ
โอ้โหพึกมากับมึงนี่เกลือจริงๆไม่ได้ผลแลไม่ได้กล่องแลนะคุณผู้ชมไม่เห็นกล่องแลเห็นแต่กล่องเกลือ
เอาเอาความรักไปเอาความรักไป
ไหนเอาความรักไปเหรอ ขอมากเพื่อนทีหลังไม่ต้องนะกูไม่ชอบ
<laughs>
โอเคคุณผู้ชมครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันดีกว่านะครับว่าจะได้เป็นของอะไรไอ้พึกไม่อย่างเกลือกูบอกแค่นั้นแหละ อย่าไปมากับมันนะ เกลือมากไอ้ห่าเนี่ย
อุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว โซโซดีเลยเร็วมาก
โซดีเลยมากโอเคครับไปเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ตัวสุดท้ายกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมได้ยินอยู่แล้วเพื่อนรักโอเคลุยเลย จอร์ดี้มาด้วยคุณผู้ชมครับผมกูว่ามึงถ้าจะได้เกลือแหละไอ้จอร์ดี้มาเพื่อน <laughs> กูดูอนาคตออกกันนะ
อาจจะเป็นกล่องเทียร์หนึ่งอะไรฮะกล่องดำ
ไอ้กล่อง tier หนึ่งแน่ๆเลย แต่3ตัวนะครับได้ tier หนึ่งหมดเลยนะครับโอเคอันนี้ตัวสุดท้ายนะครับผมแต่เจอจอร์ดี้นะครับผมนะแมลงสาบตัวจิ๋วของเรา มึงว่า <laughs> แต่ว่าพี่ซินไม่เข้าดิสมานะ
ๆเฮ้ยต้องเคลียร์ สามแล้วหน่อยเนี้ย
tier 3เหรอโอเค เจอจอร์ดี้เฉยเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอกอดจอร์ดี้ดังแล้วกันเนาะเพื่อนเนาะ
ปกคลิปต้องเป็นรูปจอดี้
ต้องมีรูปจอร์ดี้แล้วก็เขียนว่าเจอจอร์ดี้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อย่ามาคอมเมนต์ด่าผมนะ โอเคแต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมา feat กับพี่ซินอีกรอบนะครับผมก็เดี๋ยวรอก่อนละกันเนาะช่วงนี้ผมมีคิวเต็มอ่ะคือแบบ ตั้งไว้หมดแล้วว่าจะลงอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมก็เลยไม่ได้มีของพี่ซินเนาะ โอเคพี่ซินเขาไม่ค่อยว่างด้วยช่วงนี้ นี่มีจอร์ดี้มาด้วยมีคนตกใจด้วยจอร์ดี้ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราทำการตัดไปตอนที่ผมเนี่ยนะครับอยู่ตรงเกาะกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมมาล้ามาล้าเฮ้ยสีดำเหรอ
เออ
โอ้ครึ่งหลอดแล้วนี่ จอร์ดี้ฆ่าแม่งมั้งเนี่ย สีดำนี้อาจจะมีนะครับผมกล่องทองก็เป็นได้ สีก็อาจจะเกี่ยวนะครับคุณผู้ชม มันเป็นแบบว่าไงอ่ะเหมือนกับเป็นผ้ามันเข้าใจไหมผมเปรียบเทียบเป็นเหมือนผ้าแบบว่า
อ่า
เหมือนเราแบบ อะไรเงี้ยเขาเรียกไง เรียกเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมว่าแบบตัวนี้มึง
เริ่มหนักแล้วเอิญกูหนักแล้วแค่นั้นแหละ
เอามึงเข้าใจไหมว่าตัวสีเนี้ยอาจจะเป็นของดีก็ได้ตัวสีเขียวกองกากอะไรประมาณเนี้ย
หลักความเชื่อและทฤษฎีหลักความเชื่อ
ก็ เหมือน ก็เหมือนกับพระไงเวลาห้อยพระเสร็จปุ๊บผีจะไม่กลัวอะไรเงี้ย
อ๋อ
นั่นแหละประมาณนั้น
ผีจะไม่กลัวว่าแต่
<laughs> ผีจะกลัว
ผีจะไม่กัดอ่ะ
กัดตูดมึงเอ้ย
เฮ้ย
ประมาณนี้คุณผู้ชมครับก็ลองลุ้นนะว่าตัวนี้จะได้หรือเปล่าผมจะไม่ตัดเหมือนกันนะครับผมจอร์ดี้ตรงไหนนะ ถ้าแม่งจอร์ดี้บัฟมาอ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง เจ้าตัวน้อยของข้า
เพิ่งมา
จอร์ดี้ มึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม จอร์ดี้เพื่อนรัก ยืนดูอะไรไม่ช่วยเพื่อนเลยงั้นเหรอ เฮ้ยกู
<chuckles> รอกล่องอะรอกล่อง
รอกล่องอย่างเดียวเลยมึงดูดิโอ้โหนี่ใส่แย่มากเลยอ่ะ
<chuckles>
เป็นคนอย่างนี้นี่ว่าจอร์ดี้อ่ะ โอเค
<chuckles>
<laughs> ยืนดูไอ้เชี่ยดูมาทำดิ ทำตัวไม่ยืนดูเฮ้ยไปแล้วไปแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เริ่มตีแล้วเขาเริ่มตีแล้วเปล่า
เฮ้ยเขาเริ่มบินแล้วว่ะเขาเริ่มบินแล้วว่ะ <laughs> เฮ้ยกูแกล้งจอร์ดี้กูแกล้งจอร์ดี้คนดูกูพูดเล่นนะคนดูขอโทษขอโทษขอโทษจอร์ดี้เพื่อนรักขอโทษนะเพื่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะฆ่าพี่สินแล้วมึงบ้าปะ
<chuckles>
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่โยนเคียวไปแล้วไอ้สัตว์
<chuckles>
เลือดลดพวบเลย
เคียวลอยมาแล้วนะ
เคียวลอยเลยอ่ะขอโทษนะจอร์ดี้ โทษทีโทษทีโทษที บินขากระเพกนั่นน่ะ
คิดอะไรเพลินไปหน่อย
เดินขากระเพกนั่นน่ะ โทษขอโทษครับไหนหิ้วหน่อย หิ้วหน่อยหิ้วหน่อย โอเคหิ้วหน่อยหิ้วหน่อย ไปลุยต่อครับ จอร์ดี้น่ากลัวโดนฆ่าปะวะ แป๊บหนึ่ง ลองแอลไปดูพี่ซินไม่ได้แอลหรือเปล่า พี่ซินแอลดิ บินหนีกูกลัวกูฆ่าก็เหรอไม่หาย โอเคครับเดี๋ยวเราจะสู้กับเจ้าเลยเรื่อยๆเลยตีเรื่อยๆเรื่อยๆเลยพึก
ตีเรื่อยๆอยู่
สุดท้ายแล้ว
เขากล้องดีๆนะ
ขอกล่องดีๆเฮ้ยแบบบางทีก็ได้กับกล่องเกลือๆ แต่ผมอยากให้จอร์ดี้ได้ของบ้างนะผมรู้สึกว่ารหัสเขาเกลือจริงๆอ่ะ เกลือแบบเกลือมากจริงนะเว้ยพึกได้กล่องทองยังไม่ได้ดาบอ่ะมึงคิดว่าไง
<laughs>
<laughs> กูนี่อึ้งเลยกูนี่อึ้งเลยตอนนั้นอะแบบอึ้งเลยแบบอะไรวะน่ะ
<chuckles> ชีวิต
เฮ้ยอาจจะคลิปนี้เราพาจอร์ดี้ได้ของดีก็ได้นะน่ะพึก
โอ้จะตาย เออ หายแบบเคียวหลุดออกมาไง
อยู่ๆจับเคียวโชโก้ดิกูงงเลยนะ แป๊บหนึ่งนะผู้ชมขอฮิวเลือดก่อน ไม่ไหวจริงๆ จะตายครับผม บินไม่ช่วยเพื่อนเลยคุณผู้ชมดูดิกินแรงมากเป็นไงกินเลียงเอ้ยกินเลียงเฮีย
ตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆ กินบ้านกินเมืองแค่นั้นแหละเหมือนใครบางคน
โคตร ใจเย็นๆจะเปรียบเทียบจอร์ดี้อย่างนั้นสงสารเขา
เออใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย ไม่ได้หมายถึงจอร์ดี้เมื่อกี้
อ๋อไม่ถึงมึงนะ
ฮะ เออฮะ
ฮะไม่ถึงลุงนั่นนะ เฮ้ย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 มีคนโจมตีกูไอ้พึก
ลุงแถวบ้าน
มีคนโจมตีกูแค่นั้นแหละเมื่อกี้จริงๆเว้ย
จัดมันเลยเปล่า
มีคนโจมตีกูเฮ้ยจอร์ดี้เฮ้ยมันมาแล้วว่ะมึงดู มันกลัวโดนฆ่าเว้ยจอร์ดี้อ่ะเฮ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยกล่องทองไอ้พึกกูบอกแล้วกูบอกแล้วก็ไปเป้าจอร์ดี้จอร์ดี้ได้ไหมจอร์ดี้ได้ไหมได้หรือเปล่ามึงได้เหรอ
<chuckles> มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยกูไปกู เฮ้ยกูได้
พึกเอาดี ได้อะไร
กูได้ผล
กูก็ได้
ก็ได้ผลอะไรอ่ะ
เฮียจอดี้ได้ไหมเนี่ยได้อะไร
จอดีได้ปะ
ไหม จอนดิน มากับผมมาบอกแล้ว
โอ้โหกล่องแม่งอย่างเสี่ยว
โอ้กล่องแม่งโคตรดีจอดี้ได้ปะเนี่ย
เฮ้ยขอฟินิกดิ
จอดี้ได้3ดาบจอดี้ได้3ดาบ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
จอดี้3 ดาบ
เฮ้ยข
เฮ้ย
อเบิ้ลได้ไหมอะกลัวเบิ้ลได้ไหมอะกลัวกล่องเบิ้ลได้ไหมอะ
ในที่สุดจอดี้ จะได้แล้วได้แล้ว
เออ
ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยกดไปกินได้จอดี้
<laughs>
แป๊บหนึ่งกู
จับดาบเหรอ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวกูมานะกูหาพี่ซินแป๊บหนึ่ง
ว่า
ฮัลโหลได้แล้วอ่ะ ไม่ตอน
ไม่ได้ นี่อะไรก็ได้ งง
<laughs> ไม่พี่ตอนแรกผมนึกว่าพี่ไม่ได้ไม่แบบอะไรวะแบบไม่ได้กันเหรอได้ใช่ไหมพี่
ได้สามดาบ
สามลาบสามลาบสามลาบไม่กินเลยปะไม่กินเลยปะ
ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยยืนดูเฉย
<laughs> ไม่ คือผมบอกว่าอะไรวะพี่ซินมายืนอะไรวะไม่ไอ้ใช่อยู่แบบกล่องทองเหรอวะไอ้แบบกูดูว่าถ้าเกิดว่าพี่ซินไม่ได้นี่คือโคตรเกลือ ได้สามดาบเฮ้ยถือว่าดีนะพี่ผมว่า rate drop อาจจะยากกว่าไอเคียวนะ
ๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยหาเคียวต่อ
ไม่รู้เพราะว่าเคียวส่วนมากมันจะ drop ในช่วงเนี้ย แต่พี่ก็ได้สามดาบไงไอ้เหี้ยก็ดีอ่ะพี่อยู่ในกล่องไหนเนี่ย
ใช่ อยู่โฮเค้ก
ไอ้เหี้ย
กำลังไปตีไปหาไอ้นี่ต่อ
อะไรบิ๊กมัมมานะ
ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่เซิร์ฟเดิม
หาอะไรหาอะไร
เรียกอะไรหาประดับ
อ๋อเครื่องประดับยังไม่ได้หาเหรออ๋ออันนี้คือพี่อัดใช่ไหม
อืมอัดอยู่
อ๋อ โอเคครับผมก็อัดอยู่พี่ไม่แก้ <laughs> ผมนึกว่าพี่ไม่ได้ไงก็เลยแบบเธอขอคุยแล้วกันขอเกาะไหนอะไรเงี้ยได้ไหม
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลงโอเคได้อันนี้ลงวันอาทิตย์นู่นพี่
ด่าที่น่าจะลงพรุ่งนี้มั้ง
ใช่ คลิปนี้ผมลงวันอาทิตย์นู่นเพราะว่าผมมีคลิปดองแล้ว
โชว์เด็กหน่อยละกันตั้งสามดาบละ
<laughs> อะไรนะ
โชว์เด็ก
เดี๋ยวพี่อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวอยู่ไหน
เดี๋ยวเอาผลเควสก่อน
อ๋อนี่ไงพี่ไม่เข้าตี้เหรอ
ผมก็ไม่มีใคร add ไลน์น่ะกูก็เลยยืนดูไง
ไม่ผมแอร์ไลน์แล้วเมื่อกี้
ไม่มันไม่มีใคร
กดเข้าไปแล้ว
add ไลน์มากูก็ยืนดูหล่อๆละกันแล้วก็ เข้าไปเอา
เดี๋ยวก็เข้าไปเอาแล้วก็ได้เลยนะ
อืม
ตอนแรกก็กลัว
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่ตอนแรกก็กลัวใช่ไหมว่าจะมีคนตีกูหรือเปล่าเห็นแบบ
เออ
บินอยู่ข้างนอก ได้ยินบินมาเลยเนี่ยได้บินมาอะไรวะเนี่ย โอเคพี่ ผมไปกันนะ
ได้ได้
โอเคครับ ในที่สุดก็ได้แล้วใช่ไหม
อืม
โคตรนาน
EP วะเนี่ยไอ้เหี้ย
กี่ EP วะเนี่ยโคตรเยอะ เอาล่ะพึกมาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไปถามพี่ซินมาละพี่ซินก็ดีใจมากๆเลยนะพึกนะ
ผิดคลิป ใช่
แต่พึกไม่รู้หรอกกูรู้คนเดียว โอเคครับวันนี้เนี่ย
<laughs> คุยอะไรจะบอกทำไม
เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครชอบยังไงฝากกดไลค์ subscribe อะไรแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเบิ่งกันว่าเป็นอะไรนะครับผมก็รอเลยโอเคน่าเป็นการลงดันสุดโหดนะครับป่ะวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายผม see you ครับคุณผู้ชม บ๊ายบายครับ